เออหันหน้ามาฝ้ายนู่นน่ะแม่จะได้ยอดตึกนั้นน่ะ
ต้องมาถ่ายตรงนี้
ฮะ
มาถ่ายนี้มันมีแดด
ถ้าถ่ายอย่างงี้ใช่หนูสวยมากหนูขาว หนูขาวมากเลย ขาวมาก ไปถ่ายเอาตึกนั้นไป ไป ไป อ๋อ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกมา มาหอนาฬิกาเมื่อคืนที่ยายมาเมื่อคืน ลูกสาวสิพาไปใส่มือนี่ถามเบิ้ง นี่ใครๆเขาอยากได้ตึกนี้นะลูก
ต้องมาถ่ายตอนคืน
โอ้ย้อนแสงด้วย เอฟ ซี เอาสวยๆขาขาวจัง ลูกสาวเด้อ เอฟ ซี
ให้ถ่ายรูปมาถ่ายคลิปอะไร ก็ได้รูปไหมนี่
ได้เป็นสิบแล้วค่ะจะเอากี่สิบ
หมวกเราทำไมแม่บอกว่าเอาหมวกมา
หมวกก็อยู่ในเป๋า
เอามา
แต่ของหนูไม่ได้เอามาไง
เอามา
ฮะ ของหนูไม่ได้เอามา
วิ่งอะไรวะ
ให้แก้มแดงๆไง มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เอฟ ซี หนูไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ นี่ไงตรงดอกไม้อ่ะ
ไปยืนนะ
หนูยืนตรงหนังสือก็ได้ เอาเสื้อไปใส่ผม นะตัวหนังสือไงไงลูก อ่ะตัวหนังสือมันถึงสวยหนูไปหันหลังใส่ตัวหนังสือ หันหลังใส่ตัวหนังสือ เมื่อคืนยายก็มาแป๊บหนึ่ง ลูกสาวไม่ได้มา เฉิงชิ่งนะคะ เอฟ ซี คนก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนคนจะเยอะนิดนึงนะคะ คนเยอะมาก ดอกไม้จริงนะคะนี่ดอกไม้สวยมากนะคะ มีแต่ห้างทั้งหมดเลยนะ มี เค เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยเด็กเหรอ ป้าเดี๋ยวแม่จะกดภาพนิ่งเงยหน้ามา จะได้ไปแม่แปลในนั้น เอาโอเค ลืมตา ลืมตาสวยๆ โอเค โอ้ตาใหญ่คักลูกเอ้ยปันว่าตาฝรั่ง <laughs> ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวนะคะ
เอล
ตรงนี้ห้างอะไร ยายอ่านหนังสือไม่ออก ต้องถามลูกสาวเฉิงชิงค่ะ มีแต่ห้างทั้งนั้นเลยนะคะ หิวหรือยังนี่บอกมาล่าจะซื้อให้ทีโอ แบบนี้ใช่ไหม
เออมาล่าก้อน
แม่แบบเป็นเปียกๆเหรอ ที่เหมือนเส้นๆน่ะ
ไม่เอาไม่กินอันนี้เอาไปไม่กิน
เขาเลิกกินแบบนั้นแล้วเหรอ ไปลงดูอะไร
ถ่ายรูปเหรอ
เอามือลง เอามือลง สาพามาเดินนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นแหล่งเที่ยวเนาะจะมาขึ้นรถก็ไม่ได้ บาย ทางนู้นของกินเยอะ
ไม่ไปตาม
อะ คนเยอะมากนะ เอฟ ซี
นี่เขาไม่ทำการทำงานกันหรอ
ไม่รู้เข้ามาเที่ยวอย่างเดียวเนาะ
เออ
เออ
ไม่ทำการทำงานกันหรอเมืองนี้ ดูกลางกลางกลางวันก็มีไฟ
เออ กลาง
กลางวันก็ดูก็เปิดไฟ
กลางวัน ไม่ กลางคืนมี กลางคืนก็คนเยอะ กลางวันก็คนเยอะ
ไม่แล้วกลางกลางวันเปิดไฟอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
แสงสีเสียงสุดฤทธิ์ นี่ดูคิดว่าพัทยานี่พัทยากลางคืนยังไม่สู้เลยนะดูดิ
<laughs> ใช่
ดูไฟมันทำเลย
เอาหมวกไหม หนูจะเอาหมวกไหมล่ะ เอาหมวกไหมล่ะลูก
กล้าค่ะเก้ค่ะ
ฮะ
แต่แม่แก่ดีนะไม่มีฝ้านะ
เออทำไมเหรอ
ไม่มีฝ้าดำนะ 光了呀！
แม่ไม่มีหน้าแม่ไม่เคยมีฝ้า
นี่เราแวะนี่หาของกินนี่
เออ นี่โอเค มาเข้ามา มาลูก หนูอยากกินแบบไหน หนูอยากแบบนั่งกินหรืออยากอยากกินแบบไหนล่ะ อยากกินแบบนั่งหรือว่าแบบไหนอ่ะแม่จ๋าพามนิ่ง
热的啊，
没有拉成丝，
拿个
真的有
都是热的。
对对
呃，可以做凉的，也可以做冰的。
哎，叫冰。
要冰的啊，好的。
这个甜吗？
哎，甜，它底下是牛奶冰。
哦，是牛奶。
哎，对，常温的不加牛奶，就不加牛奶冰，常温的就是椰奶。
我喜欢那个。哎呀，啊对，椰奶。
啊，就那就常温的嘛。好，然后这边我扫你啊。
那里头有个
ลูกสาวสั่งแล้วนะคะ สั่งแบบนู้นเผ็ดๆนี่ คนอยากกินแต่แบบเผ็ดๆนะ
你看我这种手摸起都有个味儿。
ได้ก็กินน้ำบ่ได้เด้อเผ็ดๆ เผ็ดๆใครจะกินน้ำได้เนาะ
เผ็ดอะไรของหวาน
โอ้หนูสั่งของหวานเหรอ
ตรงไหนเผ็ด
แม่ แม่คิดว่าหนูสั่งไอ้ไอ้หมาล่า
你好，可以坐坐这里可以
可以坐的，哎，可以坐的。
อ๋อบัวลอย
下门，把你来站在好子。
ลูกสาวกินบัวลอย
哎，可以扫的，你扫码。
哪里去啊？
这边。
一直在那边了吗？
换吧，不知道还。
下饭了那个。
เอาโชว์หน่อยลูก โอ้ ล้นถ้วยเลย ล้นถ้วยเลยนะคะ ล้นถ้วยเลยจ้า บัวลอยไข่หวาน